อ้าว
อ้าวสวัสดีครับพี่สัน
ทำไรเนี่ย
โอ้โหนี่ไงมาที่สนามบอลวันนี้พี่น้องไปถ่ายรายการขี่มอเตอร์ไซค์มาดิแล้วทิ้งมาให้คนเดียวเนี่ย
ไปไง เอาแล้วทำไมไม่ถอดหมวกน็อกอ่ะ
ถอดแล้วถอดแล้วนี่ เออนี่
เฮ้ยพี่หมองหมวกสวยว่ะ
นี่ของ เอช ทู ซี เขา
ชุบประชุบ
เออ
อยากได้อยู่ผมอ่ะ
เอาปะ
ให้เหรอ
ไม่ให้ถามไม่
ถามเพื่อแล้วมาทำอะไรหนามบอลพี่
ก็นี่ไงพี่ดูหุ่นดิ
อ้วนแล้ว
อ้วนแล้วเขาออกกำลังกาย
ออกกำลังกายบ้าง
มาเตะบอล
เลยชวนมาเตะบอลเนี่ย
แต่ว่าเหมือนกับมีอะไรดีๆไม่รู้นะ
ใช่ใช่เห็น
บอกว่า
มีของเด็ดอยู่
อ่าเดี๋ยว
ใบไม้แน่เลยว่ะ
ไม่ใช่
ไปไป
ดูกันดีกว่า
รายการหม่องสันหยอย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับรายการ เฮ้ย
เฮ้ยคุณเป็นใครเนี่ย
เห็นวันนี้พวกพี่จะออกกำลังกายกันพี่นุ้เขากลัวพวกพี่เหงาก็เลยให้พวกหนูมา
อย่าเบียดอย่าเบียด
เป็นกำลังใจ
มึงอย่าถอยดิ
พี่ไม่ได้กลัวหนูไอตัวที่บ้านไม่ได้ฉีดยา แนะนำตัวก่อนชื่ออะไรกันบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อโยชิค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อเบสค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่มาทำอะไรนะ
ค่ะวันนี้มาเป็นกำลังใจให้พวกพี่ในการเตะบอลแล้วก็มีภารกิจให้พวกพี่ทำด้วย
มีภารกิจให้ทำด้วย
ใช่ภารกิจเปล่า
ทำได้ไปงั้นเราไปเริ่มภารกิจกันเลยไหม
ไปกันเลยค่ะ ไปที่ภารกิจแรกกันเลยนะคะเดี๋ยวพวกหนูจะบอกนะคะรุ่นรถแล้วก็ให้พวกพี่ๆนะคะเตะให้ตรงกับน้ำมันเครื่องที่ตรงกับรุ่นรถค่ะไปเริ่มกันเลย
พร้อมหรือยังคะพร้อมหรือยังคะ
เอาคนไหนก่อน
นู่น
อ้าว
พี่เหรอ
อ้าวพี่คนแรก
ได้ทีนี้พี่เล่นฮาปุ๊บเขาไม่มีอะไรเล่นแล้วนะ
เอาอะไรก่อนดี
พี ซี เอ็กซ์ ค่ะ
พี ซี เอ็กซ์ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ตัวใหม่
ต้องตรงกับรุ่นไหนคะพี่
hondaprotech Ultra ฝาสีเทา
เตะเลยค่ะ
เอานะ เฮ้ย หนึ่งสอง
ไม่มีนกหวีดหรอ
ผู้ชายให้เตะบอล
เอานะ
ไม่ใช่นะ
เหมือนตัวอะไรสักอย่าง
โอ้โหหนักกว่าเบบี้
เย้
อย่างนี้คือยังไงไม่ได้แต้ม
ไม่ได้แต้ม
ให้เตะลูกเดียวเองเหรอ
เดี๋ยวอ่ะให้อีกหนึ่ง
ให้แก้ตัวใช่ไหม
ใช่เนี่ยพี่ต้องดีใจนะอุตส่าห์ให้ตั้งสองรอบ
พี่เขาอาจจะแกล้งก็ได้เมื่อกี้
ไม่ได้แกล้งหรอก
พี่หยอยสองรอบนะเว้ย
ค่ะพี่อ๋อย ค่ะพี่อ๋อย
ยังเหมือนเดิม
พี่อ๋อยไม่ได้แต้มนะคะ
อ่ะพี่หยอยไม่ได้
ไปต่อไปพี่หม่องค่ะ บอกรุ่นรถด้วยรถ
สกูปปี้
สกูปปี้ไหมเอาสกูปปี้
แต่สกูปปี้นี่เหมือนกันคล้ายๆ พี ซี เอ็กซ์ สายพานแล้วเป็นกระป๋องขาวฝาสีเทา
เดี๋ยวนะ
ฮอนด้า
ทำไมเรียบร้อยจังวะ
เออ
ครับ
ดูเรียบร้อยดูแบบ
หลังตรงหน่อยอย่าหลังตรง
ไม่ไม่จริงๆผมก็เป็นคนเรียบร้อย
พี่ยืนหลังตรงๆ
ไม่ถ้าหลังตรง
วันนี้จะได้เตะไหมคะ
ได้เตะได้เตะ
ไปค่ะพี่
ให้ดู
เอาบอลลงมาด้วยเฮ้ยลองอะไร
ลองเตะบอล
เตะเสี่ยงกับมึงอย่างนี้
เอาเอา
ฝาสีเทาฝาสีเทา
ฝาสีเทานะคะ
ไม่ได้เลยฮะ
ใส่แว่นไหมใส่แว่นจะได้เห็นฝาว่ามันสีอะไร
แต่อย่างน้อยมันก็เข้ากรอบนะเว้ยพี่
พร้อมหรือยังคะ
พี่ความหวังของตำบลเลยนะ
ตำบลเลยนะนะสีเทาเลยนะหยอยดูไว้
จ้ะ
อ้าว
เอา
อ้าว
ไม่ต่าง
ให้ดูให้ช่วยดูก่อนให้ช่วยดูไว้
อ๋ออันนี้อันนี้โชว์โชว์โชว์เดี๋ยวให้โอกาสแก้ตัวอีกหนึ่งรอบ
อีกทีนึง
ไม่พี่หมอบอกว่าเนี่ยความผิดพลาดเป็นแบบนี้นะ
เออ
ทำอย่าทำอย่าทำนี่มันต้องอย่างนี้
มีของมีของ
รับไปเลยค่ะหนึ่งแต้มค่ะ
นี่ดูตัวอย่าง
ตัวอย่างที่ดีนะคะ
นี่เราจ้างซีดานมาเล่นเลยนะ
ไปไหนแล้ว
อันนี้จะเป็นรถรุ่น เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะคะเป็นตัวไหนคะ
ยัง
พี่ให้ความรู้หนูหน่อย เอ็ม เอส เอ็กซ์ นี่ต้องใช้น้ำมันตัวไหนคะ
ฝาสีน้ำเงิน
ฝาสีน้ำเงินนะคะเอาทั้งขวดดำขวดขาวได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ขวดดำจะเป็นสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์ขวดขาวจะเป็นกึ่งสังเคราะห์ตัวไหนก็ได้
พูดเก่งจังวันนี้
ค่ะขอบคุณสำหรับความรู้ค่ะเตะให้โดนนะคะหนูเป็นกำลังใจให้
ครอบครัวเข้าใจ
เริ่มค่ะ
นี่
อุ้ย
เอาเฮ้ย
นี่
อุ้ย
เอาเฮ้ย
เมื่อกี้ถ้าโดนนี่คือเท่เลยนะอีกหนึ่งรอบค่ะพี่
เข้าไม่
ไปค่ะ
โอ้โห
พี่ตัดแว่นหรือเปล่า
นี่โดนเอาคืน
มีพี่หม่องได้คนเดียวหนึ่งแต้ม
ไง
ดูไว้ดูไว้
ยังไม่กล้าพูดเลย
เห็นไหมคนชนะเขาก็ต้องได้รางวัลแบบนี้
นวดซะหน่อยนวดหน่อยนวดหน่อย
นวดไหนนวดไหนค่ะจบไปแล้วนะคะกับภารกิจแรกนะคะเดี๋ยวเราไปภารกิจที่สองกันเลยค่ะ
ยังมีอีก
กติกามีอยู่ว่านะคะให้พวกพี่ๆนะคะทั้งสามคนนะคะเลือกยิงผลิตภัณฑ์จากฮอนด้าเซนโซนะคะมีสองตัวนะคะเลือกเลยว่าจะยิงตัวไหนเสร็จแล้วบอกหนูหน่อยว่าผลิตภัณฑ์ของตัวที่เลือกยิงเนี่ยมีชื่อว่าอะไรนะคะแล้วก็สรรพคุณอะไรบ้างแล้วก็ห้าตานี้นะคะใครยิงโดนนะคะรับไปเลยห้าแต้มค่ะ
ได้ห้าแต้มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต้มเนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้บ้าง
หนึ่งแต้มมีมูลค่า หนึ่งพัน บาทภารกิจนี้มีห้าแต้ม
ห้าแต้มห้าพัน
ใช่ค่ะ
เอาไปสู่ขอน้องกลับบ้านได้ป่ะห้าพันทั้งคู่เลยได้ป่ะคนละครึ่ง
เก็บมือไว้ก่อนนะ
เอาเก็บมือไว้ก่อนนะเอาแล้วใครยิงก่อน
เมื่อกี้พี่หม่องชนะไปแล้วใช่ไหม
ขอยิงฉุบกันดีกว่า
ขอยิงฉุบกันใครชนะยิงก่อน
เบอร์เก้ายิงชุบยิงชุบ
อ้าวชนะชนะยิงก่อนฟังดิฟังเวลาเขาฟังอ่ะ
ชนะยิงก่อนไหม
กติกา
เลือกหรือยังคะว่าจะยิงผลิตภัณฑ์ตัวไหนดี
เอาเป็น chain cleaner
ตัวนี้มีสรรพคุณยังไงบ้างคะ
ก็ล้างแล้วก็เคลือบโซ่
ไม่เป็นไรค่ะเหลืออีกสองครั้งค่ะ
ต่อกันเลยเหรอ
ต่อกันเลยค่ะ
พี่หม่องมันรู้งานยืนไกลดูดิ
เมื่อกี้นึกว่าง่ายอ่ะ
แปดเมตรเลย
กองไฟยาวแปดเมตร
ที่คนหลวงปู่เพชรอ่า slow slow ภาพ slow
ติดตลกติดตลก
เดี๋ยวแม่งล่วง เฮ้ย เดี๋ยวแม่งล่วง เฮ้ย
ยอด
สุดยอดให้ไปเลย
มันเป็นอย่างนี้นะคะ
พี่หม่องไม่ได้เตะแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เกมมันหยุดที่ผมแล้ว
นี่
เลือกผลิตภัณฑ์ให้หนูก่อนนะคะ ว่าจะยิงตัวไหนดี
พี่เอา Brake and Part Cleaner จากข้างขวา คุณสมบัติหยดแรกไม่เป็นไร
หยดต่อ
ไปสะอาดแน่นอน เอาไว้ล้างผ้าเบรกไว้ล้าง part ต่างๆอะไรอย่างงี้
อ่าฮะพร้อม
พร้อมหนึ่ง
ดูท่าน่าจะพร้อมจริงหมดเลย
ไป
โอ้โห
พี่คะเรายิงฝาดำค่ะ
ฝาดำใช่ไหมอันที่สองอันที่สอง
ตั้งสติหน่อยใจเย็น
มันเตะยังไงให้มันขึ้นวะ
หายใจเข้าลึกๆค่ะหายใจเข้าลึก
อุ้ยหนูอย่าเคลียร์ เอานะหนึ่งสอง
นี่เขาขอให้เตะ
ๆแม่งโคตรทุ่มเทเลย
สงสัย
โกงแล้วยังไม่โดนเลยอ่ะ
สงสัยกินบ๊วยว่ะไง
แต้มนะคะไม่ได้ห้าพันค่ะ
มาดูตัวเก่งดีกว่า
มาดูตัวเก่งของรายการ
เก่งไง
เกรงไปหมดแล้วตอนนี้เกรงไปหมดแล้ว
ค่ะพี่เลือกผลิตภัณฑ์ตัวไหนดีคะ
เดี๋ยวนี่เลยฮะ
ตัวเดียวกันเนาะ
แก้แค้นแทนพี่หย่อยเขาฝาสีดำครับ Brake and Part Cleaner ฉีดและล้างโซ่เฮ้ยเรานี่ไงเราใช้สองตัวรวมกัน อันนี้ก็คือฉีดและล้างผ้าเบรก
เออ
นะ
พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
เฮ้ย
อันนี้ลองอันนี้ลองอ่า
ตรงตะข่าย
เขาลองเช็คก่อนระยะกับทิศทางน้ำหนัก
เฮ้ย เฮ้ย
เห็นไหมเริ่มใกล้แล้วเริ่มใกล้แล้ว
เดียวเดียวเดียว
มาดูลูกนี้
เอา
ยังไง
หนึ่งสอง
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันโมกเสาอ่ะดีไงใส่หมวกกันน็อกด้วย
อย่างเงี้ย
ใจ
สรุปพี่มงได้แต้มป่ะถามกรรมการ
ให้ไหม
ให้แล้ว
ให้ไหม
ต้องให้แล้ว
ให้เหรอ
พี่หม่องรับอีกห้าคะแนนนะคะ
เป็นรวมเป็นหก
พี่หม่อง
คะแนน
โอ้โหอะไรอ่ะ
พี่สารห้า
สารห้าพี่หม่อง
พี่หยอยโบ
ศูนย์คะแนนนะคะ
พี่หอยศูนย์นะคะ
วันนี้เรามีกี่เกมเนี่ยห้า
ห้าเกม
ห้าเกม
เพิ่งผ่านไปสองเกมยังมียัง
โอเคโอเค
สู้ค่ะ
ใช่ยังมีโอกาสให้เรียกเหงื่ออีกเยอะเลย
ไม่จริงแค่สองเกมก็รู้แล้วว่าใครชนะ
นี่ผอมไปสองโลพี่ขี้โกงอ่ะ
ขี้โกงเลยวะ
ไม่มีฝีมือเลยขี้โกง
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลย
ใช่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
มาต่อกันที่ภารกิจที่สามนะคะ ภารกิจนี้นะคะ ง่ายๆเลยให้พวกพี่นะคะ เลี้ยงบอลนะคะ ไปเลือกเตะเอาให้โดนป้ายนะคะ มาลุ้นกันว่าข้างหลังป้ายเนี่ยจะมีกี่แต้มนะคะ แล้วก็รับคะแนนไปเลย ง่ายไหมง่ายไหม
ง่ายง่าย
ง่าย
แต่ไม่ค่อยเข้าใจนะ
ได้เดี๋ยวให้น้องโยนะคะ เตะให้ดูก่อน
ได้ด้วยเหรอ
ได้ได้ได้เป็นตัวอย่างให้พี่ดูก่อน
ไอ้เร็วเร็วเฮ้ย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 
ง่ ใครก็ทำได้ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่
กล้วยๆเนาะใครจะเล่น
พี่เริ่มเลยอ้าว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ของหนู
อันนี้ของหนูแล้วไหนของพี่
แป๊บนึงนะคะ
เฮ้ยทำไร เดี๋ยวช่องโดนแบน
หาลูก
เหรอ
หาลูกเลยลูกบอล
อ๋อ
สีชมพูเลย
ห้ามดมนะคะ
ลูกนี้เหรอ
ใช่
มาแล้วนี้ต้องเลือกก่อนไหมเนี่ยเลือกก่อน
ไม่เลือกหน้างาน
ไม่ไม่ไม่ต้องเลือก
ไปลุ้นเอาว่า
ไปดูว่าใจเขาเลือกตัวไหนไว้
โอเค
ไปดูกัน
ไปนะหนึ่งสองเลือกอันนี้
อันนี้นะคะ
เพราะว่ามันเป็นของช่องเรา น่าจะคะแนนเยอะสุด
ไป
เอ้า
ไป
เอ้าอดอีกแล้วเหรอ
แค่นี้ยังไม่ได้เลย
สีอะไรคะสี
สีฟ้า
สีฟ้าไม่มี
ฟ้าไม่มีค่ะ
นี่กระเป๋าจิงโจ้ปะเนี่ย
นี่ครับเดี๋ยวมาดูกันครับ เมื่อกี้เด็กๆบอกก่อนนะเด็ก
อืมไหนผู้ใหญ่โชว์หน่อย เออ
ๆคนแก่เล่น
ตอนเย็นจะถึงไหมเนี่ย เร็วเร็วอันนี่เป็นไงมุกเยอะด้วย
เฮ้ยเฮ้ยขาหลอก ไปทำไมเรื่องนี้ เฮ้ย
สุดยอด
ตามพี่หมองแล้ว
เอาลูกไหนดีเอ่ย
ฮะโอ้โห
ไม่ใช่หมาย
แล้วมอง
ตอนนี้
ลูกบอลนี่ไงนี่ไงสีเหลืองนี่ไงไม่ได้เหรอ
ไปไหม
ไม่เอาไม่เอา
เหมาะกับผู้ชายตัวเล็กๆอย่างเราก็ต้องลูกเล็ก
ใช่ลูกเล็กอย่างเรา
เหรอ โอ้ไม่น่าจะเล็กนะ
ตั้งใจให้เลย
เหรอ
พี่ต้องสีม่วง
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวเป็นมากึกมากักแล้วเอาไป
นี่บอลไง
ทำไมครับ
นั่นเลยเอาไปดิ
ใช้ได้นะ
ไม่เดี๋ยวดูของผมนี่ก่อน
จัดไป
เมื่อกี้หย่อยเลยนะ
อันขวา
คิว อาร์ code พี่สัน
น้ำมันเครื่อง
เนี่ยเดี๋ยวผมนี่เลย Part Time Channel ช่องของเรา
เฮ้ยได้ได้ได้สับขาลอกสับขาลอก
เฮ้ยเฮ้ย
ใหญ่ไปไงเป้ามันใหญ่ไป
ลมมันแรงลมมันแรงลมมันแรง
จ้า
ให้เตะใหม่ด้วยเหรอ
ให้ใหม่
นี่ให้เตะมาด้วยเอายังยัง
เอาไปใกล้ๆไหมจะได้
ยังครับยังครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาเอาลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายเพื่อหนูได้ไหมคะ
เออ
ฮะ
เพื่อหนู
นี่เอาไหนดูดิเตะโดนไม่โดนเออแค่เนี้ย
สุดยอดดาวซัลโวของช่องเลยอ่ะ
ไม่ต้อง
ฮะภูมิใจน้ำตาจะไหล
เป็นไงเกมนี้
กันเลยนะคะ
ๆเกมนี้นะคะ ตรงนี้ สิบคะแนน
สิบอ่ะ
น้ำมันเครื่องห้าคะแนนก็
ห้า อ่ะ
คิว อาร์ code สิบห้าคะแนน
สิบห้า
ไม่มีใครได้เลยป้าย
ไม่เราไม่โดน
เมื่อกี้ผมยิงโดน
เราไม่โดน
ไม่โดนเหรอ
ไปไปเริ่มเรายังไม่โดนเลย
ทีเนี้ยไม่มีใครช่วยทีพี่หมองช่วยเอาช่วยเอา
ตอนนี้นะคะพี่หม่องได้ไปทั้งหมด
สิบหก
คะแนน โอ้โห คะแนน
ตอนนี้
อันดับสองนะคะคือพี่สันนะคะ ได้ไปสิบคะแนน
ส่วนพี่หยอยนะครับนำโด่งไปที่ ยี่สิบ คะแนน
ไม่เราอะศูนย์เราอะศูนย์
พี่ใหญ่ได้ทั้ง หมดศูนย์คะแนนโบเบ๋แถวบ้านเรียกโบเบ๋
ไม่เป็นไร เน้นกินฟรี เรายังมีความหวังต้องตีไข่แตกให้ได้
ป้านี้ต้องโดนแล้วค่ะพี่
โอ้ยโอ้ย
อ่านักกีฬาเราเริ่มหมดแรงแล้วค่ะพร้อมไหมคะ
ไม่พอ
สองเซเซเอาไหวไหม
ไว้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 เอานะ เอานะ
อย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่อง partstime Channel ด้วยนะคะ